สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง huakhai hunk นะครับ แล้วก็ผมหัวไข่นะครับ เหมือนเดิม ตอนนี้เราอยู่ที่ surf caffeine นะครับ อยู่แถวหทัยราษฎร์นะครับ ก็เป็นที่เล่น surfskate ที่คนกำลังฮิตอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นที่เล่นส่วนตัวนะ สามารถจองเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เป็น private นี่เดี๋ยวตามเข้ามาดูเลย ตรงนี้มันเป็นแบบโกดังเลยนะครับ ซึ่งร่มแล้วก็พื้นเรียบมากลื่นๆเลย เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับว่าข้างในนี้เป็นยังไง บอกไว้ก่อนวันนี้นอกเรื่องกล้ามนิดหนึ่งเพราะเป็นเรื่องออกกำลังกาย แล้วก็เป็นสิ่งที่คนกำลังฮิต มัน burn ได้ดีมาก แล้วก็สนุกนะครับ สามารถเล่นได้ทุกเพศทุกวัย ตามมาดูกันเลย ที่จอดรถ นี่นะครับ อยู่ข้างในหรือจอดด้านหน้าก็ได้ นี่นะครับ ก็บรรยากาศจะมีที่ให้นั่งพักนะครับ social distance สำหรับคนที่นั่งรอตรงนี้นะครับ แล้วก็ในนี้เนี่ยยังมีห้องพักเป็นร้านกาแฟร้านอาหาร แล้วก็มีแผ่นให้เช่าด้วยนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลย สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ในนี้นะครับเป็นร้านกาแฟ แล้วก็ร้านอาหารนี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ที่นี่เปิดกี่โมงกี่โมง
เปิดตั้งแต่เที่ยงวันถึงสี่ทุ่มค่ะ
เที่ยงวันถึงสี่ทุ่มนะครับ แล้วปกติถ้าไม่มีโควิดก็ประมาณนี้
ค่ะประมาณนี้หมดเลย
อ๋อ แผ่นนั้นนี่คือแบบให้เช่าหมดเลยครับ ตรงนี้
ค่ะเข้าหมดเลยค่ะ
อ๋อมีทุกรุ่นเลยนะครับ
เกือบครบทุกรุ่นครับ มันจะมีข้างบนนี้เป็นแผ่นแบรนด์
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นแผ่นแผ่นแผ่นจริงที่ custom
อ่า
เปลี่ยน truck เปลี่ยนอะไรให้ feeling มันคล้ายๆกับแผ่นแบรนด์
โอ้วันนี้เปลี่ยนเป็นแบบสเก็ตบอร์ดได้ด้วยนะ
อ่านี่นี่เป็นตัวพิเศษครับเป็นเป็นเป็นทรง street แต่ว่าเป็น truck surf
อ่า
นี่เป็น complete มาเลย
ollie ได้ตรงนี้อ๋อ
ได้ครับ
นี่นะครับก็มีกาแฟมีเครื่องดื่มนะครับนี่ส่วนอาหารก็มีเนี่ยครับพวก
ค่ะมีเป็นพวกเบอร์เกอร์ค่ะไก่ทอดเกาหลีค่ะของทานเล่นก็พวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตไก่ป๊อปค่ะ
อ่าครับ
สลัดผักก็มีนะคะ
อ่าสลัดก็มีนะครับสำหรับสาย healthy ส่วนผมเห็นมีตู้น้ำอยู่ด้านหน้านะครับ
ค่ะ
ก็
ใช่
มีพวกน้ำเปล่าโค้กซีโร่ก็มีนะสำหรับสาย healthy ก็วันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากพี่เอ็กซ์นะครับ เป็นเจ้าของสถานที่ surf caffeine นะครับ ก็ก็เดี๋ยวผมถามพี่เอ็กซ์ก่อนว่า surfskate เนี่ยเขาเขาแบบว่าเล่นแล้วแบบว่ามันมันช่วยในเรื่องแบบ อะไรว่าทำไมคนก็ถึงมาฮิตกันจังเลยผมขอถามหน่อย
ผมว่าจริงๆอ่ะคือมันเป็นเทรนด์นะครับตอนนี้ต้องเรียกว่ามันเป็นเทรนด์เลยเพราะว่าพอคนเล่นเนี่ยพออยู่ในยุคยุคนี้นะครับ
ครับ ครับ
การเล่นแล้วถ่ายคลิป
อ่า
ถ่ายภาพขึ้น ไอ จี อัพ Facebook เนี่ยนะครับ มันทำให้กระแสการเล่นมันมันเติบโตเร็ว
ครับ
แล้วมันก็เป็นกีฬากีฬาหนึ่งที่ผมว่ามันได้ผลในเรื่องการ diet และที่สำคัญมันสนุกมันท้าทาย
อืม ครับ
แล้วจริง ๆ มันเล่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็ก
ครับ ครับ
หลาย ๆ คนมาเป็นครอบครัว มันก็เลยทำให้แบบฮิตเร็วมาก
อืม ครับ
นะครับ
ส่วนตัวผมอะคือผมอะคนเล่นสเก็ตบอร์ดบ้าง ผมรู้สึกว่ามันเจ็บตัวน้อยกว่าสเก็ตบอร์ด
โอ้เยอะครับ เยอะ อันนี้ไม่เสี่ยงเจ็บดีกว่า ถ้าเราถ้าเรารู้วิธีการป้องกันใส่พวกนี้ครับใช่
ครับ รู้ basic ที่ดี
basic แล้วก็การใส่อุปกรณ์ป้องกัน
อ๋อ
นะครับ ก็ไม่เจ็บ
ครับ
นะครับ เล่นบนขีดจำกัดของเราจะไม่มีปัญหา
ครับ แต่แต่คุณผู้ชมต้องระวังนะครับผมบอกแล้วว่าทุกกีฬาเราควรจะ basic ดีก่อนไม่ใช่แบบสมมติวันเนี้ยผมมาเห็นพี่เอ็กซ์เขา snap โอ้โหเราไปเอาบ้างรับรองนะครับ
อ่า พยายามอัด
โรงพยาบาลเพราะว่าผมก็เห็นนะคือแบบว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะผู้ชายก็มีบ้างที่ผมเห็นแบบเล่นครั้งแรกเลย
ครับ
โอ้โหแขนหักเลยก็มี
โอ้โหเยอะครับเยอะเยอะเยอะจริง
ครับเพราะว่าคนคนเราเวลาเวลาแบบเห็นอะไรพวกเนี้ยเราจะนึกว่ามันง่ายแต่พอเวลาแบบไปเล่นแล้วว่าโอ้โห
ใช่
มันมันยากนะนี่เออ
มันมันมีเวลาของมันนะครับมันต้องผ่านการฝึกฝนเหมือนกีฬาทุกอย่างละ
ครับ อ่าครับ
คือเราเห็นเนี่ยมันเห็นบางทีเราเห็นในรูปเห็นในคลิปเรารู้สึกเฮ้ยแม่งเท่ว่ะเหมือนเราไปอยู่ในรูปปั๊บเราเอามั่งปึ๊บแต่ว่าเราไม่ได้ผ่านการฝึกฝน
ครับ อ่า ครับ ครับ
มันก็จะทำไม่ได้มันก็จะเสี่ยงเจ็บตัว
อ๋อ ครับ
นะครับ
แล้วผมขอถามพี่เอ็กซ์หน่อยครับว่า surfskate เนี่ยมันคือจำลองมาจาก surf ที่เล่นในน้ำใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
แต่แค่แบบ
จริงๆจริงๆมันคือการ หาวิธีการฝึกเซิร์ฟเนี่ยนะครับในฤดูที่มันไม่มีคลื่น
ครับ อ๋อ
นะครับเขาก็เลยมาพยายามจำลองการใช้บอร์ดเนี่ยให้มันเกิด
ครับ
การเคลื่อนไหวคล้ายๆกัน
ครับ
นะครับมันก็เลยเป็น surf skate ขึ้นมาได้เล่นกัน
อืม
นะครับ
แล้วถ้าขั้นพื้นฐานนะครับสมมุติว่าผมเนี่ยอยากอยากจะเริ่มเล่นเนี่ย ผมต้องแบบว่า ศึกษาอะไรไงก่อนไหมหรือว่าควรมาลองเล่นเลยหรือว่า
ผมว่าการลองเนี่ยดีที่สุด
ครับ
ครับเริ่มโดยที่ไม่มีบอร์ดไม่มีอะไรเลยก็มา มาเริ่มในเดี๋ยวนี้มันก็จะมีสนามที่มีคนไปเล่นกันเยอะๆก็มีการแบ่งปันให้ยืมบอร์ดมีการสอนพื้นฐาน
ครับ อืม ครับ ครับ
นะครับหรือถ้าจะจริงจังเนี่ยก็มาใน academy อย่างที่เราเนี่ยก็เป็นก็เป็นโรงเรียนสอน
ครับ อ๋อที่นี่เป็นโรงเรียนสอนอ๋อครับ
ก็จะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้มีอาจารย์นะครับสอนพื้นฐาน
ครับ
ทั้งเรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยนะครับท่าทางนะครับแล้วเราก็ค่อยๆต่อยอดขึ้นไป
ครับ อืม ครับก็ผมบอกก่อนนะเรื่องบอร์ดเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยคือคนที่ใจร้อนแล้วแบบเห็นแล้วอยากได้อยากเล่นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไปซื้อไว้อันกี่บาทไม่รู้อย่างผมตอนแรกผมก็ไม่รู้ผมเห็นลายอ่ะมันจะมีอันหนึ่งที่คาเวอร์ที่มันเป็นเสือ
ครับ อ่าจ้ะ
สรุปโชคดีมากมันหมดถ้าผมไปซื้อมานะมันไซส์เล็ก
อ่า ไซส์เล็กใช่
มันมันเล่นมันเล่นมันเล่นได้แต่อาจจะไม่ถนัดอะไรเงี้ยมันตามน้ำหนักตัวด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ พอเรารู้แล้วว่าเราเราเหมาะกับอะไรเนี่ยนะครับเราค่อยไปซื้อบอร์ดซื้ออุปกรณ์ที่มันเหมาะกับเราดีกว่า
ครับ ครับ ครับแล้วยิ่งคนละยี่ห้อเนี่ยตอนแรกผมไม่เข้าใจคือคนที่แบบว่าเล่นมามาแบบชำนาญแบบพี่เอ็กซ์เงี้ยเขาก็จะบอกบอร์ดอะมันมี
นะครับ
character ของมันผมก็ไม่เข้าใจคำนี้นะแต่พอเราไปเล่นคนละยี่ห้อคนละยี่ห้อ
ครับ
เออจริงคือแบบว่า
ใช่
เออเราชอบรุ่นเนี้ยเราชอบยี่ห้อเนี้ยแล้วก็แบบว่าแต่แต่ผมบอกให้นะเออสังคมพวกกีฬา
ใช่
extreme อ่ะผมใช้คำว่าเขาน่ารักเขาจะแบ่งปันกันเขาจะแบบว่าไม่แขวะกันเหมือนในฟิตเนส
ครับ ถูกครับ
<laughs> เออจริงๆผมพูดจริงคือสมมติว่าผมแบบไปถามพี่เขาว่าเฮ้ยพี่เอ็กซ์เขาบอกรุ่นนี้พี่เขาจะบอกเลยเอาผมไปลองเล่นเลย
อ่าใช่ใช่
เออผมว่าน่ารัก
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวเราจะให้พี่เอ็กซ์อ่ะแบบว่าสอนคร่าวๆว่าแบบว่าการเล่น surf เนี่ยมันเล่นยังไงสำหรับผมพื้นฐานนะพี่นะสำหรับคนที่แบบอยากเล่นเออแล้วผมขอถามอีกข้อหนึ่งพี่คือ
ครับ ครับ
ผมอะลองเล่นมาได้สักพักแล้วคือมุมของเข่าเราอะ
ครับ
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่แต่พอเวลาเล่น
ครับ
surfskate อะ ผมไม่รู้ว่าผมถ่ายน้ำหนักเป็นหรือเปล่านะหรือว่าผิดผมพอผมทำอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า
ครับ ครับ
ทุกครั้งที่ผมเล่นอะ เจ็บตรงตรงแถวแถวเข่าบริเวณนี้มากเลยซึ่งผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อะที่แบบเล่นพื้นฐานแรกๆน่าจะรู้สึกเป็นเพราะผมเป็นทั้งผมทั้งแฟนเลย
ครับ ครับ ครับ
เออพี่ว่ามันมันมันเกี่ยวตรงไหน
คือจริงๆผมว่ามันมีสองสองประเด็นนะ
ครับ
อ่าอันแรกเนี่ยคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยแล้วเราเริ่มใช้การเคลื่อนไหวที่มันผิดไปจากที่เราเคยใช้นะครับ
ครับ
นอกจากการเดินการออกกำลังกายทั่วไปที่เราใช้นะครับ
ครับ
มันก็ย่อมทำให้เราเจ็บให้เกิดการ สร้างกล้ามเนื้อนะครับ
ครับครับ
อีกส่วนหนึ่งมันคือการเคลื่อนไหวที่ผิด
ครับ
นะครับการที่ใช้ใช้ข้อเข่ามากกับการปั๊มแบบนี้
ครับ
นะครับ ปั๊มไปเรื่อยๆครับคนที่ฝึกแรกๆปั๊มอย่างเงี้ยมันสะดวกมันทำง่ายแต่ในความเป็นจริงมันก็ทำให้เกิดปัญหากับข้อเข่าเหมือนกัน
อ่าอ่าครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการฝึก ทักษะการปั๊มที่ดีมันจะช่วยได้ นะครับมันจะเป็นการยืดย่อเขาเรียกว่าการ
อืม
compress กับ depress ก็คือการถ่ายแรง
ครับ
นะครับแล้วปล่อยปล่อยน้ำหนักออกมาให้เกิดการเคลื่อนไหว
อืม ครับ
นะครับซึ่งถ้าเล่นไปสักพักศึกษาไปเรื่อยๆหรือได้เรียนก็จะรู้
อืม อ๋อ
ว่าการปั๊มแบบไหนเนี่ยมันมันช่วยอ่า
เพราะฉะนั้นผมเข้าใจแล้ว ทุกวงการครับถ้าเกิดว่าอยาก เป็นไวแล้วก็ลงทุนแบบไม่อยากเจ็บตัวฟรีอ่ะ
ครับ ครับ
เรียนเถอะครับ
เรียน
ใช่เรียนเถอะครับเพราะว่าเราจะได้สิ่งที่ถูกต้องแล้วก็แบบ
นะครับ
บาดเจ็บมามันไม่คุ้มใช่แล้วเราจะแบบคือผมรู้สึกนะเวลาเราเล่นกีฬาอะไรสักอย่างถ้าเราสนุกไปกับมันอ่ะมันจะ
ใช่ครับ
happy แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดการบาดเจ็บมาเงี้ยเอาละ
มันเสียเวลาเลยดีกว่า
จะเริ่ม <laughs> ใช่เสียเวลาครับ
เงินบางอย่างเราซื้อเวลาเรานะครับแต่จริงๆถ้าถ้าไม่ได้เรียนเนี่ยเราศึกษาจริงๆนะครับผมว่าก็มีก็มีเอ่อซอสมีอะไรให้เราศึกษาพอสมควรในปัจจุบันนะครับก็ทำได้ใช้เวลาหน่อยแต่ก็ศึกษาแบบจริงจังนิดนึงเพื่อลดการผิดพลาด
อ่าครับ ครับครับ อืม ครับ อ๋อแต่ส่วนตัวผมนะผมคิดว่า
เนาะ
ดูใน YouTube อะยังไงมันก็เหมือนไม่เหมือนจริงกับที่
ถ้าอาจารย์สอนเนี่ยเขาจะจับแล้วเขาจะดูท่าทางให้เราว่าเราผิดตรงไหนถูกต้องคือเราดูเนี่ยเรารู้ว่าเออทำเนี่ยแต่เวลาเรามาขึ้นบอร์ดเราทำไม่เหมือนที่เราศึกษามาหรอก
ตัวจริง ใช่ว่าเราผิดตรงไหน ใช่ ครับ ครับ
นะครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วว่าพี่เอ็กซ์จะสอนยังไงแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวพี่จะให้อาจารย์เสือมาเป็นคนสอนให้ดูดีกว่านะครับเป็นอาจารย์ประจำของที่เซิร์ฟคาเฟ่อีก
ครับ ได้ครับ อ่าครับแล้วเดี๋ยวดูนะเดี๋ยววันนี้ผมจะลองเล่นบนนู้น
นะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ลองดู
<laughs> แล้ว ผมพูดเองนะเวลาตัวใหญ่อะพี่ล้มแม่งโคตรเจ็บเลยเจ็บดังปุ๊กเลยคือแบบว่า
อ่ามันแน่น
เพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมที่เพิ่งเริ่มเล่นนะคุณอย่าคิดแบบเหมือนผมสมัยก่อนว่าไอการใส่พวกอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ยมันไม่เท่อย่าใส่ไปเถอะครับเนี่ยยิ่งถ้าใครเริ่มใหม่นะอันนี้เพื่อนผมนะครับใส่ไปเลยอย่างนี้ไม่ต้องกลัวไม่เท่
ครับ
เออโอเคนะครับเดี๋ยวไปดูพี่เสือแล้วก็ดูผมเล่นนะว่าวันนี้จะเล่นไหวไหมโอเคสวัสดีครับผมคุณพี่ครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับพี่เสือนะครับสวัสดีครับพี่เสือ
ครับสวัสดีครับ
คือพี่เสือเนี่ยเป็นคุณครูฝึกที่นี่นะครับ ก็ผมถามก่อนว่าที่นี่เนี่ย ถ้าเกิดว่าอยากจะเข้ามาเรียนอะไรอย่างเงี้ยติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ต่อได้ที่ทางเพจที่ caffeine ได้เลยครับเดี๋ยวแอดมินคอยตอบ
อ๋อเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ อ่าตอบตลอดใช่ไหมครับ
ครับตอบตลอด
แล้วอย่างสมมติเนี่ยผมเนี่ยไม่เคยเล่นเลยเจ้า surfskate เนี่ย
อ่า
อ่ามาถึงพี่เสือแบบว่า จะแบบแนะนำอะไรยังไงบ้างคร่าวๆ
เราก็จะมีการ train basic ให้การขึ้นถูกวิธีการถ่ายแล้วก็ท่วงท่าที่เหมือน surf
ครับ
ครับ
อ๋อคือมันต้องเหมือน surf ใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวตากล้องโทษนะ ผมนะตอนที่เล่นครั้งแรกขึ้นมา <laughs> อันนี้คือผิดใช่ไหม
ใช่คือ
อ๋อ
มันก็มีเรื่องของสรีระการใช้ไหล่อะไรอย่างนี้ด้วย
อย่างนี้ ออนไลน์
มารวมด้วยใช่
อ๋อคือบางคนใช้แค่แบบอย่างนี้ตัวแข็ง
ใช่ใช้แค่ขาขามันก็ไปแต่ว่าสรีระแบบ การเลี้ยวการอะไรของมัน
อ่าครับแล้วเนี่ยอ่ะ มาในเรื่องไซส์ของบอร์ดแล้วกันนะพี่นะเพราะว่าผมพูดไปตอนต้นคลิปแล้วตอนแรกผมไม่รู้
อืม
ผมก็จะไปซื้อแต่ที่ลายสวยๆซึ่งลายสวยบางอันนั่งที่แปดซึ่งตัวผมหนักเก้าสิบกว่าใช่พอเราศึกษาเราได้ไปลองเนี่ยผมก็ได้เจ้าตัวนี้มา
มันเล็กไป
Black Tip เนี่ยซึ่งมันก็โอเคแล้วมันก็ไม่ได้ไวมากเพราะว่าใครที่จะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าศึกษาก่อน แล้วอย่าเพิ่งใจร้อนแบบว่ารีบไปซื้ออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยว
แล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ใช่เพราะว่าไหนพี่ลองอธิบายคำว่าบอร์ดแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมี character ของมันหน่อยคือหลายคนน่ะไม่เข้าใจคำนี้
character ของบอร์ดถ้าอย่างพวกเจ้า Carver นี่ก็คือมันจะแข็งๆได้ลง street หน่อยคนที่ชอบเล่นหนักเพราะมันจะเป็น bushing มันสามารถแบบทิ้งแรงได้หนัก
ครับ อ๋อ
ไม่เหมือนพวกบอร์ดยาวบอร์ด Smooth Star คือเขาจะเป็น speed เขาจะอ่อนแอหน่อยแต่ถามว่าถ้าเกิดเล่นแรงอะไรคือเขาดีมาก
มัน safe กว่า
ใช่มัน safe กว่ามันไว
อ๋ออันนี้คือมันต้องบิดเยอะกว่าอะไรเยอะกว่า
ใช่อันนี้มันคือมันจะแข็งกว่า
อ๋อ
มันแล้วแต่สไตล์ผู้เล่นด้วย
ครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวให้พี่เสือแนะนำว่าคร่าวๆคนอย่างผมเนี่ย <laughs> พี่เขาจะพอสอนได้ไหมแล้วเดี๋ยววันเนี้ยจะลองไอ้อันนี้ดู
Wave bank ครับ
อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ
Wave bank ครับ
wave bank อ่าก็อันนี้คือจะ feel เหมือนแบบเล่นเล่นเล่นแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ เล่นเหมือนเจอคลื่นเหมือนเจออะไร
โอเคครับวันนี้นะผมน่าจะได้ลูกมะนาวตรงนี้สักสองลูก โอเคครับเดี๋ยวมาดูนะว่าพี่เสือจะสอนอะไรยังไงอ่ะโอเค
ครับมาเริ่มต้นที่การขึ้นกัน บางคนจะขึ้นขาเอียงอย่างนี้เพื่อเพื่อที่จะขึ้นไปแบบนี้คือมันเป็นวิธีที่ผิดครับให้เราทำเท้าตรงๆไปเลยและยืนให้มั่นคงตามองไปด้านหน้า
ตรงง่ายกว่าหมายถึงตอนเริ่มครับ
อ่าใช่ ใช่การยืนก็จะประมาณน็อตตัวคู่หลังตัวนี้ประมาณนี้ครับเราจะถ่ายออกไปปุ๊บแล้วก็บิดเท้าปุ๊บย่อขา ไปคร่าวๆประมาณนี้ครับ
อ่ะอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับ โอเค
วิธีการขึ้นวิธีการเบรกก็เหมือนเหมือนกับตอนขึ้นเลย
ครับ
อ่าแต่แค่สลับกันสมมติเราขึ้นอย่างนี้ปุ๊บ เวลาเราจะเบรกเราก็บิดเท้าปุ๊บแล้วก็เอาเท้าล่าง แบบนี้เลย
ครับ โอเควิธีเบรก แต่ผมข้างซ้ายนำนะ
ครับ
ขึ้นไปแล้วบิดเอาลงมา
อ่า
อ่าแล้วเกี่ยวไหมพี่ว่าซ้ายนำขวานำถ้าไม่ต่างกันไหม
ไม่ต่างกันครับเหมือนกันเลย
ไม่ต่างอยู่ที่เราถนัด
อ่าอยู่ที่เราถนัด
อ๋อโอเคครับแล้วต่อไปยังไงพี่
ต่อไปเป็นการไถ ที่เรียกว่าการปั๊มในภาษาของวงการ surfskate
ครับ
อ่าเราก็ขึ้นไปแบบเดิมปุ๊บ ใส่เท้าแล้วก็ ซ้ายขวาไปเรื่อย
ถ่ายน้ำหนักไว้ที่ข้างไหนมากกว่ากันพี่หน้าหรือหลัง
ๆจริงๆน้ำหนักเท่ากันทั้งสองข้างครับใช่แต่แรงกระทำจะมาจากขาที่เราถนัดคือขาด้านหน้าเราจะคอยกด
เหรอครับ
แต่น้ำหนักขาเท่ากัน
อืม ครับอืม แล้วเกี่ยวไหมพี่ว่าตอนยืนอ่ะเราต้องยืนตรงน็อตเนี่ย มีมีวิธีการยืนอย่างนี้ไหม
มันเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วครับคือถ้าเกิดเรายืนมุมนี้ปุ๊บ
อืม
อ่ามีโอกาสยกเราทิ้งน้ำหนักไปข้างหน้าเยอะเกินไปหลังก็ลอยได้
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นการยืนตรงนี้คือเป็นจุดที่โอเคที่สุด
ครับ ยืนตรงน็อตใช่ไหมพี่
ใช่
น็อต แล้วสมมติว่าผมเล่นเล่นไปแล้วมันรู้สึกแบบว่า มันเริ่มช้าลงผมเอามาถ่ายที่ฟาวไหม ถ่ายเพิ่มช่วยได้ไหม
มัน มันก็ได้นะครับ มันก็ได้แหละมันไม่ผิดหรอกแต่ถ้าเกิดจะให้ดีก็คือปั๊มต่อไปเรื่อยๆให้มันมีแรง
อ๋อให้จับ feel มันได้อ๋อก็คือเน้นใช้ ไหล่หรือเอวครับ
ใช่ ใช่มันจริงๆมันจะเริ่มตั้งแต่ไหล่ครับเหมือนเราไปปุ๊บไหล่เปิดปุ๊บแล้วกดที่กับส้นเท้า
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นคนที่เริ่มเนี่ยใช้มือช่วยก่อนดีกว่า
ดีกว่าครับ ให้มือคอยคุมจังหวะ
แต่พวกที่เขาอย่างนี้คือเขาเซียนแล้ว
เทรนแล้ว
เท่แต่ทำมานานแล้ว
ทำมานานแล้ว
อ๋อ โอเคแล้วเดี๋ยวอันนี้คือ basic เสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวลอง ลองไปดูอันนี้ดูว่ามันจะเป็นยังไง
อ่า
ก็ยังไม่ชัวร์พี่แต่ล้มแล้วเจ็บ
มันเป็นไม้ครับ safe
safe พี่เสือบอกว่าพี่เสือว่าล้มแล้วไม่เจ็บนะครับเป็นไม้มัน safe เดี๋ยวดูผมล้มนะ โอเคมาดู เมื่อกี้พี่เสือผมลองเล่นไปนิดนึงซึ่งเล่นไม่ได้เลยแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้พี่เสือเห็นผมแป๊บนึงเขารู้เลยเขาบอกว่าตอนที่ต้นคลิปอะที่พี่เขาบอกว่าไหล่สำคัญ
ใช่ไหล่สำคัญ
เพราะตอนผมขึ้นไปอะผมรู้แค่ว่าย่อยืดแต่ไหล่แม่งอยู่อย่างเงี้ยแม่งอะ
ไหล่มันค้างมันทำให้สรีระเรามันไม่ได้ไปแบบ อิสระ
ครับ
มันเหมือนเรากำลังกักไหล่ไว้แล้วมันก็ไปได้นิดเดียว
อ๋อเพราะถ้าไหล่เราไปตัวมันตามอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ตัวมันตามอยู่แล้ว
อ๋อ
ต้องรู้วิธีการเปิดไหล่ปิดไหล่
อืมเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพี่เสือเขาลองทำให้ดู
จะวางไหล่ไว้แบบนี้ปุ๊บ
อ๋อ เหมือนกัน โคตรเท่เลย
ประมาณนี้ครับคร่าวๆ
โอ้โห สมมติถ้าผมขึ้นไปนี่ก็บิดลงมานี่แล้วกลับนี่ก็บิดนี่โอ้โหวะ
ใช่
หัวใจนะครับเอาอะไรไปสู้แล้วต้องย่อยืดเหมือนเดิมไหม
จะยืดเหมือนเดิมครับ
ครบเลยครับ
ไม่หักครับ น่าจะ
หักพี่อยู่ไม่ได้อย่างนี้หรอก หักไม่มีทางที่จะนั่งนิ่งได้อย่างนี้ลองแล้วพี่
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค ขอขึ้นต่ำๆหน่อย
ผมหักมาสองจุดแล้วผมเลยรู้ว่า feel หักเป็นไง
จะอด
อืม
ใช่เหมือนเราเลี้ยวซ้ายเราก็บิดไหล่ไปด้านซ้ายเลี้ยวขวาเราก็บิดไหล่ไปด้านซ้าย
โอเคละ get ละ
ไม่มีครูไม่พอคือเขาพาเราจาก
เดี๋ยวถ่ายไปไฮไลท์แล้วกันนะไม่งั้นตายห่าเออตัวนี้ขอบคุณพี่เสือมากนะครับที่มาสอนเทคนิคคร่าวๆนะครับเนี่ยส่วนใครที่ยังไม่เคยเรียนนะนี่ไปแล้วข้อตีนไปแล้ว
ครับ ครับ
จี จี จบเลย โอเคนะเดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะพัฒนาได้ไหมไอ้เนี่ยขึ้นประมาณเนี้ยยากนะครับใครเห็นว่ามันง่ายไม่ยากนะครับก็มาถึงอะอย่าซ่าค่อยเอา basic ให้มันแน่นก่อน
ครับ basic ให้แน่นก่อนแล้วเราค่อยขึ้นมาลุย way back
แล้วก็คำนี้เรื่องจริงนะ option ไม่เกี่ยว basic ล้วนๆคุณจะใช้ของแพงอะไรไม่เกี่ยวนะครับ
basic ล้วน
บอร์ดมันช่วยแค่ระดับนิดเดียวที่เหลือคือแบบทักษะล้วนๆนะก็
ๆได้
วันนี้ขอบคุณเอ่อที่ surf caffeine มากนะครับแล้วก็เสือมากนะครับที่ให้คำแนะนำนะครับก็ยังไงมาเล่นแล้วติดต่อเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ข้อตีนบิดง่ายมากบอกเลย <laughs> ก็นี่นะวันนี้ก็ประมาณนี้ ใครที่เห็นว่าแม่งง่ายนะผมบอกเลยโคตรยากแล้วก็แบบที่บอก ไป basic ให้ดีก่อนถ้ามาถึงมาเริ่มเนี้ยโห เจ็บเจ็บแน่นอน โรงพยาบาล นะครับแล้วก็เล่นกีฬาพวกนี้ประกันอุบัติเหตุทำไปด้วย ใช่ไหมการอุบัติเหตุทำไว้ดีไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับใครที่เข้ามาชมนะครับใครที่คิดว่าคลิปดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับส่วนใครที่อยาก train ออนไลน์หรือเซนส่วนบุคคลในยิม private นะครับติดต่อมาได้ที่ Line @studioaloha นี่นะครับวันนี้ขอบคุณครับ